มีผู้หญิงคนหนึ่ง อายุก็ค่อนข้างมากแล้ว แล้วก็ เป็นคนขยันทำงาน แต่พอ ทำไปนานๆระยะหลังก็เริ่มปวด ปวดหลังปวดคอปวดแขน ปวดขา พอเป็นมากๆเขาก็เลยต้องไปหาหมอ หมอที่ว่าคือหมอกายภาพบำบัด หมอก็ให้ ฝึกนะ ท่าบริหารกาย หลายท่า เรื่องส่วนใหญ่ก็เป็นท่าที่เป็นการยืดนะเหยียด แล้วก็ค้างเอาไว้ไม่ว่าจะเป็น แขนไม่ว่าจะเป็นหลังไม่ว่าจะเป็น ขา หรือคอ ก็ให้ แนะนำไปนะหลายท่า แล้วก็บอก คนไข้ว่าเนี่ย ให้การบริหารกายนี่มัน กลมกลืนไปกับชีวิตประจำวันนะ เหมือนกับ เรา ล้างมือก่อนกินข้าว หรือเหมือนกับเรา ดื่มน้ำหลังอาหาร ให้มันกลืนไปกับชีวิตประจำวันเช่นเวลา นั่งก่อนที่จะลุกก็ บริหารกายสักหน่อย หรือเวลา ยืน แล้วจะลงมานั่งก็บริหารยืดยืดเหยียด ให้มัน ทำไปให้กลืนไปกับชีวิตประจำวัน แต่เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย พบว่า ถ้าทำตามที่หมอแนะนำเนี่ย คือให้ทำให้มันกลืนไปกับชีวิตประจำวันเนี่ย ปรากฏว่าไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ เพลินกับงาน บางทีก็ลืม ก็เป็นว่าทั้งวันนี้ก็ไม่ค่อยได้ บริหารกายหรือว่า ทำตามที่หมอแนะนำ ตอนหลังก็ เปลี่ยนมาเป็นว่าเนี่ย ให้ถือเป็นหน้าที่เลยนะ เรื่องการ บริหารกายเนี่ย ไม่ใช่ ทำไปให้กลืนกับชีวิตประจำวันแต่ว่ากำหนดเลยนะว่า ตอนเช้า กลางวันเย็นเนี่ย ทำ จริงจังเลยนะบริหาร ทั้งคอแขนหลัง ครึ่งชั่วโมง ถือว่าเป็น เรียกว่าไฟบังคับเลยแล้วที่เหลือนี่ก็ นึกได้เมื่อไหร่ก็ทำเช่นเวลานั่ง ก่อนจะลุก ก็บริหาร หรือว่าเวลาเดิน ทำครัวเสร็จจะลุกจะมานั่งอ่ะก็บริหาร ไอ้แบบนี้เป็นของเสริม นะ แต่ว่ามีการกำหนดชัดเจนเลยนะเช้ากลางวันเย็น ปรากฏว่าทำได้นะคราวนี้ก็ก็ทำได้ต่อเนื่อง แล้วก็ สุขภาพก็ดีขึ้น ก็มานึกดูนะว่าเออ ถ้าทำตามที่หมอแนะนำ นะ เราคงไปได้ไม่ไกลนะ แต่พอมองว่ามันเป็นหน้าที่ มันก็ช่วยทำให้ ทำได้ต่อเนื่องทำได้เป็นเรื่องเป็นราว ก็ทำให้ นะคอแขน หลังเนี่ยก็ดีขึ้น คนบางคนเนี่ย ถ้าบอกว่าให้ทำแบบสบายๆ นะ ให้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันเนี่ย นะกลับ ทำไม่ค่อยได้นะ แต่พอตั้งใจทำให้ถือว่าเป็นหน้าที่ หน้าที่ต่อร่างกาย มีการกำหนดเวลาชัดเจน แล้วก็ทำจริงจังตามเวลาที่กำหนด มันกลับได้ผลกว่านะ คนแต่ละคนก็ก็มี นิสัยต่างกัน และการที่จะชักนำให้ตนเองทำอะไรเนี่ย แต่ละคนก็มี จะเรียกว่าอะไรเหตุผลหรือว่าแรงจูงใจที่ไม่เหมือนกัน จะให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแม้จะเป็นสิ่งที่ดี บางคน ถ้าบอกว่าต้องเป็นหน้าที่นะ เอากลับทำได้จริงจังนะ แต่ถ้าบอกว่า ทำไปเรื่อยๆทำไปสบายๆนี่ กลับไปไม่ถึงไหน อย่างเรื่องการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันนะ การปฏิบัติธรรม ในลักษณะที่มา ปลีกตัวมาปฏิบัติที่วัดหรือว่าที่ สำนักกรรมฐานเนี่ย หลายคนเนี่ย รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ บางทีถึงกับรู้สึกผิดนะ ที่ ต้องทิ้งงาน มา เจริญสติมา ทำกรรมฐานหรือมาเข้าคอร์ส เพราะว่ารู้สึกว่า เราทิ้งงานให้เพื่อนทำ ส่วนเรานี่นะมา เหมือนกับมาสบาย หลายคนเขารู้สึกแบบนี้นะ โดยเฉพาะถ้าหากว่าต้องลางานมาช่วงวัน จันทร์ถึงศุกร์เนี่ย บางทีนึกถึงงานที่ ค้างคาอยู่ก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยมีความสุขหรือค่อยไม่ไม่ค่อยมีความสบายใจการมาปฏิบัติเท่าไหร่ แต่พอบอกเขาว่าเนี่ยนี่ก็เป็นงานอย่างหนึ่งนะ ในการมาปฏิบัติธรรมนี่ก็เป็นงานอย่างหนึ่งนะ เพราะมันช่วยทำให้การทำงานของเราเนี่ย ไม่ว่าที่โรงพยาบาลก็ดีไม่ว่าที่ สำนักงาน ก็ดีเนี่ย มันดีขึ้น มันทำให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นมันทำให้เรา มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับ คนในที่ทำงานน้อยลง พอบอกว่าเนี่ยการมาปฏิบัติธรรมก็เป็นงานอย่างหนึ่งนะ หลายคนรู้สึกสบายใจแล้วก็ปฏิบัติได้ นะอย่างเต็มที่ โดยที่ไม่รู้สึกผิดไม่รู้สึก กังวล อันนี้เรียกว่าเอางานนะมาเป็นเหตุเป็นผลเอางานมาเป็นเหตุผลในการชักชวนให้มาปฏิบัติ วิธีนี้มันก็ได้ผลนะกับคนที่ เรียกว่า ขยันทำงานหรือว่า มุ่งมั่นทำงาน อย่างที่เขาเรียกว่า workaholic เนี่ย คนแบบนี้ก็มีเยอะนะ จะให้มาปฏิบัติเนี่ย ก็ไม่ค่อยอยากจะมา แต่ทั้งๆที่ทำงานแล้วก็เหนื่อย ทำงานแล้วเครียด แต่ก็อยากจะยังอยากจะ ทำงานไปเรื่อยๆ จะให้มาปฏิบัติเนี่ย เขารู้สึกเสียเวลา เขารู้สึกว่า มันเป็นการกินแรงเพื่อนที่ทำงาน หรือเขารู้สึกว่า มันทำให้ งานต่างๆที่ต้องทำนี่มัน ไม่ได้ รับการชำระสาสางสักที เดินจงกรมไปก็คิดถึงงาน แต่พอมา ทำความ เข้าใจเสียใหม่ว่าเนี่ยนี่ก็เป็นการทำงานอย่างหนึ่งนะ เป็นการมาเสริม งาน ที่ทำอยู่ให้มันดีขึ้น เหมือนกับคนที่มีอาชีพ ตัดต้นไม้ เลื่อยต้นไม้ไปเรื่อยๆนะ ปรากฏว่า คมเลื่อยเนี่ยนะ มันเริ่มบิ่นแล้ว ก็ต้องรู้จักจุด หยุดเพื่อที่จะมาขัดคมเลื่อยให้มันให้มันคม มันจะได้เลื่อยไม้ได้ดีขึ้น การหยุดนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะของการทำงาน มารับคมเลื่อยให้มันดีขึ้น ให้มันคมขึ้นนะ งานก็จะได้มีประสิทธิภาพ พอคิดแบบนี้เข้าก็ทำให้นะมี ฉันทะในการปฏิบัติ บางคนเนี่ยเป็นคนที่ อาจจะชอบ ความรื่นเริงสนุกสนาน โดยเฉพาะในช่วงเทศกาล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ย หรือสงกรานต์เนี่ย ที่ผ่านมาก็ หยุดเพื่อไปเที่ยว แต่พอมีคนมาชวนหรือว่าอาจจะมีสำนักงาน ชักชวนให้มาปฏิบัติในช่วงนี้ ก็รู้สึก ไม่พอใจ รู้สึกเสียดายเวลานะว่าเนี่ยเวลาแบบนี้มันน่าจะ ไปเที่ยวมากกว่านะไม่ใช่มาลำบาก นะอยู่กับบรรยากาศที่หงอยเหงา นะเพื่อมาปฏิบัติธรรม ทำไปก็นึกถึง เพื่อนๆที่เขาได้นะหยุดงาน หรือกำลังจะหยุดงานเพื่อไปเที่ยว ฉลองปีใหม่ แต่พอ เพื่อนๆบอกว่าเนี่ย อันนี้เป็นการมาให้รางวัลกับตัวเองนะ เป็นการให้ของขวัญกับตัวเองนะ เพราะว่า เราก็ทำงานมาเยอะแล้ว เราควรจะมีโอกาสได้พักบ้างแล้วก็การพักอะไรจะดีกว่าการพักใจ นะการไปเที่ยวสนุกสนานนี่มันก็ อย่าว่าแต่ พักกายเลยนะ ไปแล้วก็เหนื่อยเที่ยวแล้วก็เหนื่อยเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจ สู้มา มาปฏิบัติไม่ได้นะมันเป็นการให้รางวัลแก่ตัวเองให้ของขวัญแก่ตัวเอง พอนึกแบบนี้เข้ามันก็เกิดนะเกิดฉันทะเกิด ความตั้งใจที่จะปฏิบัตินะ เพราะว่าเนี่ยเออเรามาเนี่ยมาให้ของขวัญกับตัวเอง นะเราทำงานมาเยอะแล้ว นะ เราให้ของขวัญแก่คนอื่นมาเยอะแล้ว แทนที่จะให้ของขวัญกับตัวเองด้วยการไปเที่ยวเรามาให้ของขวัญกับตัวเองด้วยการมาปฏิบัติด้วยการมาพบกับความสงบสัมผัสกับความสุขที่มัน หาได้ยากดีกว่า พอให้เหตุผลแบบนี้หรือสร้างแรงจูงใจแบบนี้มันก็เกิดฉันทะในการปฏิบัติได้เหมือนกันนะ หรือบางคนเนี่ย อาจจะเป็นคนที่ ให้ความสำคัญกับตัวเอง พอบอกว่าเนี่ยเรามาปฏิบัติเนี่ยนะเพื่อ ที่เราจะรักตัวเองได้อย่างถูกต้องนะ ก็ทำให้เกิดนะ ความเต็มใจที่จะมาปฏิบัติ พอเห็นว่าเออ ถ้าเรารักตัวเองเนี่ยนะ เราควรจะอยู่กับตัวเองได้ อยู่ลำพังกับตัวเองก็น่าจะอยู่ได้ที่แล้วมาเนี่ยเรา เวลาอยู่กับตัวเองอยู่ลำพังคนเดียวเนี่ยโอ้มันทุกข์มันกระสับกระส่ายมันทุรนทุรายเหลือเกิน อย่างนี้จะเรียกว่ารักตัวเองได้อย่างไร ไม่หนำซ้ำนี่ก็ยัง ชอบหาเรื่องมาใส่ตัว ด้วยการปล่อยจิตปล่อยใจให้คิดเรี่ยราด แล้ว คิดไปแต่ละเรื่องแต่ละราวก็มีแต่ทำให้เครียดมีแต่ทำให้ทุกข์มีแต่ทำให้เศร้าโศกมีแต่ทำให้ หงุดหงิดเคืองแค้น อย่างนี้จะเรียกว่ารักตัวเองได้ยังไง ถ้ารักตัวเองนี่มันต้อง อยู่กับตัวเองได้ ไม่รู้สึกเหงาไม่รู้สึกเคว้งคว้าง แล้วก็ รู้จัก รักษาใจให้โปร่งโล่งเป็นอิสระเบาสบาย ไอ้ที่เรามาปฏิบัติก็เพื่ออย่างนี้แหละเพื่อที่เราจะรักตัวเองได้อย่างถูกต้อง ไม่เอาทุกข์มาใส่ตัวใส่ใจ แต่ตรงข้ามรู้จักซ้ำรู้จักเติมความสุขให้ใจ พอคิดแบบนี้หรือว่าได้รับการบอกเล่าแบบนี้มันก็ทำให้ เกิดแรงจูงใจในการปฏิบัติ และพอ ปฏิบัติไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะพบว่า นี่ถ้าเราจะรักตัวเองนี่เราต้องรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่นด้วยนะ ต้องนึกถึงคนอื่นด้วยนะ ถ้าเรามีความเมตตากรุณามีน้ำใจต่อคนอื่น มันจึงจะเป็นการรักตัวเองถูกต้องนะ ไอ้การรักตัวเองก็มีความหมายที่กว้างขวางออกไป เริ่มต้นจากการมาปฏิบัติ คนแต่ละคนก็มี เหตุผลหรือแรงจูงใจหรือสิ่งที่จะมาชวน ชักชวนให้หันมาสนใจการปฏิบัตินี้ แตกต่างกันออกไป และแต่ละคนก็ควรจะรู้ได้นะว่าเออจะจะชักชวนตัวเองอย่างไรให้มา สนใจการปฏิบัติเพราะบางทีก็รู้นะปฏิบัติมันดี แต่มันรู้ด้วยด้วยเหตุด้วยผลด้วยความคิดแต่ว่าใจมันไม่น้อม หรือว่าบางที ไม่รู้จักชักชวนใจเนี่ยให้มันโน้ม มาทางนี้ เราก็ต้องรู้ว่าจะชักชวน ตัวเองให้มา ปฏิบัติอย่าง ตั้งใจได้อย่างไรนะ อย่างที่บอกนะบางคนก็ต้อง ชี้ชวนว่าเนี่ยมันเป็นงานนะอย่างหนึ่งนะ พอเห็นว่าเป็นงานอย่างหนึ่งก็เกิดความตั้งใจในการปฏิบัติ หรือในหรือบางทีก็บอกว่าเนี่ยมาให้ของขวัญแก่ตัวเองนะ เทศกาลปีใหม่เนี่ย เราให้ของขวัญคนมาเยอะแล้วเราต้องรู้จักให้ของขวัญแก่ตัวเองบ้าง มันก็ทำให้ นะเกิดกำลังใจในการปฏิบัติไม่รู้สึกว่าโอ้เรา พลาดโอกาสแล้วนะ ปีนี้ไม่ได้เที่ยวไม่ได้สนุกสนานเหมือนปีก่อนๆหรือเหมือนเพื่อนคนอื่นๆไม่นะมันคิดอีกแบบนึงแล้วว่าเออ นี่เรามา มาทำหรือมารับสิ่งดีๆมาเติมสิ่งดีๆให้กับใจ มีบางคนเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ รักอิสระ นะต้องการเป็นตัวของตัวเองอันนี้เดี๋ยวนี้ก็มีคนรุ่นใหม่เยอะนะที่ เห็นว่าเนี่ยความเป็นตัวของตัวเองนี่เป็นเรื่องสำคัญของชีวิต เราต้องมีอิสระ คนที่มีใจ หรือให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เนี่ย เวลาจะชวนมาปฏิบัติก็ต้องชี้ให้เขาเห็นนะว่าเนี่ย ไอ้การมาปฏิบัติเนี่ยมัน การเจริญสตินี่มันทำให้เราเนี่ย เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง คนเราจะมีอิสระได้เนี่ย ก็หมายความว่ามันต้องไม่ตกเป็นทาสของสิ่งเร้า ไม่ใช่ว่า พอเจอ การกระทำหรือคำพูดของใคร ก็ปล่อยให้มันมีอิทธิพลเหนือจิตใจของเราจนเกิดความโกรธเกิดความไม่พอใจ นะอย่างนี้เรียกว่าไม่เป็นอิสระ นะหรือว่า เจอ ใครที่ ทำตัว ไม่ดีกับเราก็ โกรธเขา อันนี้ก็เรียกว่า ใจไม่เป็นอิสระแล้วนะ เพราะว่าปล่อยให้เขาเนี่ยมามีอำนาจเหนือเรา มันมีนักปราชญ์กรีกคนหนึ่งนะเขาพูดว่าเนี่ย ถ้าเราโกรธใครก็ตาม นั่นแปลว่า เรากำลังปล่อยให้เขาเนี่ยเป็นเจ้านายเรา เพราะว่าเรากำลังยอมให้เขาเนี่ยมามี อิทธิพลรบกวนจิตใจของเรา คนที่เป็นอิสระคนที่รักอิสระนะ คนที่มีความเป็นตัวของตัวเองเนี่ย ย่อมไม่ปล่อยให้ ความโกรธความเกลียดนะมาครอบครองใจ พอเห็นความอิสระหรืออิสระภาพในความหมายนี้เนี่ยมันก็ทำให้ เห็นคุณค่าของการปฏิบัติธรรมนะเห็นคุณค่าของการเจริญสติ เพราะการเจริญสตินี่มันช่วยทำให้ สิ่งเร้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น สิ่งยั่วยุหรือสิ่งเย้ายวนเนี่ย มามีอิทธิพลต่อจิตใจของเรา ได้ยาก เวลาเจอสิ่งเสพที่ให้ความอร่อยอร่อยนะ เราก็ไม่ปล่อยใจเป็นทาสของมัน ไม่หลงติดนะ ในสิ่งนั้นอันนี้ก็เรียกว่าเป็นอิสระแบบหนึ่ง หรือเวลามีอะไรมา ยั่วยุ แทนที่จะโกรธ ใจเรากลับสงบได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอิสระนะ ที่ คนเราควรจะมี แต่ว่าคนจำนวนมากนี่ไม่ค่อยตระหนักเท่าไหร่นะอิสระของเขา กลับหมายความว่าจะทำอะไรก็ได้ตามใจ แต่ว่าการทำอย่างนั้นมันก็กลายเป็นการทำตามอำนาจของกิเลส หรือทำตามแรง ผลักดันชักจูงของสิ่งภายนอก อาจจะเป็นวัตถุสิ่งเสพ หรืออาจจะเป็นคนก็ได้ อย่างเช่นเวลา โกรธใครเนี่ยหรือเวลาเกลียดใครเนี่ยนะ คนก็ไม่ตระหนักนะว่านี่เรากำลังปล่อยให้เขาเนี่ยมามีอำนาจเหนือจิตใจของเรา เวลา ทำอะไรเนี่ยก็นึกถึงเขา แม้จะนึกด้วยความโกรธด้วยความเกลียดนะแต่ว่ามันก็ทำให้ เราไม่มีความสงบในจิตใจ นะ อันนี้ถ้าเกิดว่าคนตระหนักนะว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ มันจะช่วยทำให้เราเนี่ย ไม่ยอมปล่อยให้อารมณ์พวกนี้เข้ามาครอบงำใจซึ่งก็หมายถึงว่าไม่ปล่อยให้ใครเนี่ยมามีอำนาจเหนือเรา จนนอนไม่หลับ จน ความดันขึ้น อิสรภาพที่แท้จริงคืออันนี้ และการเจริญสติจะทำให้เราเนี่ยได้เข้าถึงอิสรภาพอย่างนี้ได้โดยเพราะถ้าเจริญสติจนเกิดปัญญา ชนิดที่ว่า ไม่มีความยึดติดถือมั่นในสิ่งใด ไม่ว่าอะไร นะ ก็ไม่ทำให้เราทุกข์ได้ ในทางตรงข้ามเนี่ยเรากลับ รู้จักใช้มันให้เกิดประโยชน์ ด้วยปัญญา พอพูดหรือ อธิบายในในแง่นี้มันก็ทำให้คนจำนวนไม่น้อยเนี่ย เห็นคุณค่าของการเจริญสติเห็นคุณค่าของการทำกรรมฐานนะ หรือที่จริง เราก็สามารถจะ ชักชวน นะจิตใจของตัวเองได้ นะ ในแง่นี้นะสำหรับคนที่เห็นว่าการมีอิสระภาพเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญความเป็นตัวของตัวเองเป็นเรื่องสำคัญ เรื่องนั้นก็เป็นสิ่งที่คอยเตือนใจนะว่าเวลาเรา โกรธเกลียดใครเนี่ยนะนี่เรากำลังตกเป็นทาสของเขาแล้วนี่เรากำลังปล่อยให้เขาเป็นนายเราแล้ว หรือแม้กระทั่ง อย่าว่าแต่คนเลยนะแม้กระทั่งความคิดเนี่ย ถ้าปล่อยใจไปตามความคิดหลงเชื่อความคิด ทุกเรื่อง อันนี้ก็แสดงว่า เราไม่เป็นอิสระแล้วนะ อย่างที่พูดอยู่เสมอนะว่าเนี่ยความคิดเนี่ยเป็นบ่าวที่ดีแต่เป็นนายที่เลว ถ้าเราฉลาดเนี่ยตอนเราต้องเป็นนายความคิด ก็คือว่า ไม่คิดเร่ร่านะ รู้จักวาง ความคิดได้ไม่ใช่ปล่อยให้ความคิดนี่มัน ลากลู่ถู ใจของเรา ไปเตลิดแบบไปแบบเตลิดเปิดเปิง นะคนจำนวนไม่น้อยเนี่ยนะ ตกเป็นทาสของความคิด ไม่สามารถจะหยุดความคิดได้จนนอนไม่หลับ แล้วปล่อยให้ความคิดนี่มันพาไปเตลิดเปิดเปิง มันสั่งให้ด่าก็ด่ามันสั่งให้ ซื้อก็ซื้อซื้อจน เรียกว่าเป็นหนี้เป็นสิน นะ ก็ยังหยุดซื้อไม่ได้ นะหรือว่ามันสั่งให้ ต่อว่าด่าทอคนนั้นคนนี้ก็เชื่อมันทำตามมัน อย่างนี้จะเรียกว่า มีอิสระได้อย่างไรนะ ตราบใดที่ยังปล่อยให้ความคิดเป็นนายเรา ไม่ต้องพูดถึงอารมณ์อื่นๆนะเช่นความโกรธความโศกความเศร้าความเครียดความวิตกกังวล ถ้าเป็นทุกข์เพราะมันนะนั่นนี่ก็จะเรียกว่า เราเป็นอิสระเป็นตัวของตัวเองได้อย่างไรนะ เพราะปล่อยให้มันเป็นนายเหนือเรา ถ้าเราอยากจะมีอิสระนี่เราต้องมีสติ นะ มันเกิดขึ้นก็เห็นมันไม่หลงเชื่อไม่พลัด เข้าไปอยู่ในอำนาจของมัน แล้วพอถ้าเราอธิบายแบบนี้หรือชักจูงชักชวนตัวแบบนี้มันก็ทำให้เห็นคุณค่าของการปฏิบัตินะ แต่ละคนเนี่ยก็ต้องรู้ว่าตัวเองมีนิสัยอย่างไร รู้แม้กระทั่งว่ากิเลสเนี่ยมัน ออกไปในทางไหน แต่แทนที่จะปล่อยกิเลสเนี่ยมัน มันชักพาเราไปในทางลบเราก็ รู้จักชักชวนกิเลสไปในทางบวก อย่างเช่นบางคนเนี่ยชอบไม่ยอมไม่ชอบยอมแพ้ใคร พอเห็นเพื่อนเนี่ยเข้ามาปฏิบัติธรรม นะบางทีเข้ามาบวชนะ สามเดือน ถึงเวลาที่ตัวเองจะบวชบ้างมันเกิดใจท้อแท้หรือถึงเวลาที่ตัวเองจะปฏิบัติธรรมมันใจมัน ใจมันไม่ยอมลงให้กับการปฏิบัติ แต่พอมันนึกว่าเนี่ย เพื่อเราทำได้เราก็ต้องทำได้สินะ พอพูดอย่างนี้หรือคิดแบบนี้เข้ามันก็ทำให้เกิดความตั้งใจที่จะปฏิบัติ ไม่ให้น้อยหน้าเพื่อน หรือว่าบางทีเห็น คนอื่นก็ทำได้นะ เห็นคนแก่เห็นผู้หญิงเขาทำได้ไอ้เราผู้ชายยังหนุ่มยัง จะ พ่ายแพ้หรือว่าจะท้อแท้ได้อย่างไร เราก็ต้องทำได้เหมือนกัน อันนี้ก็เรียกว่าอาศัยตัวกิเลสที่ชื่อมานะนะ ที่ว่าไม่ยอมแพ้ใครเนี่ยมันเป็นตัวผลักดันขับเคลื่อนให้ปฏิบัติ การที่ปล่อยให้กิเลสนี่มันพาเราไปเข้ารกเข้าพงเราก็ต้องรู้จักใช้กิเลส เพื่อผลักดันให้ทำสิ่งที่ดีงามไม่ว่ากิเลสนั่นจะเป็น ตัวมานะหรือว่าตัวโลภะก็ตาม แต่ละคนก็ต้องรู้นิสัยของตัวเองนะแล้วก็ ถ้าหากว่า รู้แล้วเนี่ย ก็จะหาหนทางในการชักจูง ให้ใจเนี่ยมันน้อมไปสู่การปฏิบัติได้ บางทีฟังจากคนอื่นก็อาจจะไม่ดีเท่ากับว่า เรา ชักจูง รู้จักชักจูงใจของเรา ถ้าเราชักจูงใจของเราได้อย่างถูก ถูกจริตถูกถูกนิสัยนี่มันก็พาไปสู่ การปฏิบัติที่ถูกต้องได้ ไม่ใช่ปล่อยให้จริตนิสัยมันพาเราไปในทางลบไปในทางที่ ตอบสนองกิเลสอย่างเดียว